สำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะมีสมุดเล่มเล็กเราQR code ของเรามันมีข้อดีที่ว่าเราสามารถอ่านได้ทุกที่ทุกเวลา นอกจากนี้ยังประหยัดอะไรอีก ประหยัดกระดาษ ประหยัดกระดาษใช่ไหมเราไม่ต้องแบกหนังสือ ต่อไปเขาอาจจะไม่ต้องให้เราแบกหนังสือภาษาไทยมาเรียนเลยก็ได้ หรือไม่ต้องให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแบบ เป็น paper กระดาษแต่เราสามารถเพียงแค่สแกน QR code เข้าไป เดี๋ยวสแกนแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว สแกนแล้วมันจะไปที่เดียวกันแหละ อนาคตถ้ามันเกิดสถานการณ์ที่มันยังไม่ปกติอีกหนูมาโรงเรียนไม่ได้อย่างเงี้ยครูก็ใช้วิธีนี้นะคะ ใครที่อ่านจบแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ทำแบบทดสอบต่อไปตอบผิดหรือตอบถูกถูกกี่คนผิดกี่คน ถ้าถูกของครูจะเห็นเป็นจุดสีเขียวเลย ถ้าคนที่ตอบผิดจะขึ้นจุดสีแดงที่ฝั่งของครูนะคะ แต่เดี๋ยวมีแบบสรุปให้ดูว่าเฮ้ยผลสรุปแล้วใครบ้างที่ถูกใครบ้างที่ผิดนะคะ บางคนอาจจะยังแบบเฮ้ยเป็นการยกครั้งแรกถ้า QR code มันสำคัญอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเราเอามือไปบังมันแม้สักส่วนหนึ่งอ่ะ การอ่านโค้ดของระบบ AI อ่ะมันจะอ่านไม่ได้ มันจะอ่านผิดนะคะ มันจะอ่านไม่ได้นะคะ หรือที่ครูบอกว่าอย่างเวลาเราปริ้นโค้ดมา ถ้ามันไม่แจ่มมันไม่แจ่มหรือมันขาดหายไปอ่ะมันก็จะสแกนไปไม่ได้เช่นเดี ยวกันนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เรื่องการอ่านก็เดี๋ยวถ้าใครต้องการอยากอ่านเพิ่มเติม เดี๋ยวหนูสามารถสแกนเข้าไปได้เลยนะคะครูมีชุดแบบฝึกหลายชุดเลย ในแกลเลอรี่ของครูนะคะ มันเป็นอีบุ๊กนะคะ เป็นเว็บเพจ พร้อมยังหมดเวลา 1 2 3ก็จะยกโค้ด ครูสแกนแล้วก็เอาโค้ดลงได้เลยนะคะดูให้ดีนะ ยก A B
ค่ะจากการที่เรียนในวันนี้นะคะก็ได้ รู้สึกว่าอีบุ๊กตัวนี้นะคะมีความสะดวกสบายมากๆค่ะ
QR code ทำให้เราได้เข้าสู่แอปได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องเอาหนังสือมาโรงเรียน สามารถใช้โทรศัพท์ได้เครื่องเดียว
หลังจากที่ได้เรียนวันนี้นะคะ รู้สึกว่าการมี QR code นะคะ มันทำให้เรามีความสะดวกสบายมากขึ้น ไม่ต้องพกหนังสือมาเรียนให้หนัก แล้วก็มันสามารถอ่านได้ทุกที่เลยค่ะ มันสะดวกสบายมากๆ
ครับสำหรับ โค้ดนี้นะครับ สามารถพกไปไหนก็ได้ครับ อ่านในโทรศัพท์ก็ได้ไม่ต้องใช้หนังสือสมุดอ่านครับ อ่านง่ายแล้วก็สะดวกด้วยครับ